คุณผู้ชมคะเก็บมาฝากวันนี้นะคะ จะพามาทำกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจแล้วก็ท้าทายมากๆนะคะ เห็นหน้าสวยๆหวานๆแบบดิฉันแล้วนะคะ ต้องนึกถึงกิจกรรมนี้แน่นอนค่ะ ก็คือการ ชกมวยนั่นเองค่ะ พูดถึงการชกมวยนะคะ ก็จะไปชกกันสุ่มสี่สุ่มห้าต้นกล้วยอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ต้องมาเข้ายิมกันก่อนนะคะ แล้วก็ต้องมีผู้ที่มีความรู้มาสอนเราว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างในการก่อนที่เราจะไปเริ่มแบบว่าชกมวยออกกำลังกายกันอย่างนี้ เดี๋ยวเนี่ยวันนี้จะพามาที่ Jaroenthong Muay Thai Gym Hatyai จะพาไปให้คุณครูที่อยู่ข้างในเนี่ยสอนเรากันในเรื่องของการชกมวยไปกันเลยค่ะ
เป็นตำนานของความยิ่งใหญ่มวยอดีตยอดมวยไทย
อ๋อสวัสดีค่ะคุณครูอ้วนใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ครับผม
อ๋อคุณครูอ้วนที่จะสอนหนูใช่ไหม
ครับ
นี่คุณครูนี่หนูอ่ะสงสัยมากเลยว่าเนี่ยหนูอย่างเงี้ยคือไม่ได้ออกกำลังกายมาก่อนเลยนะ
ครับก็แค่มา
ห นูอยาก
เรียนพื้นฐานก่อนครับ
ค่ะ เรียนพื้นฐาน
คือเรียนมวยไม่ใช่มันยากเหมือนที่ทุกคนคิดนะครับ
ค่ะ
พอมาเรียนแล้วจะติดใจนะ
อืมเนี่ยอย่างหนูอย่างเงี้ยตอนเนี้ยไม่เคยออกกำลังกายเลย แล้วหนูจะมาแบบมาชกมาอะไรอย่างเงี้ยได้เลยไหมหรือว่าหนูต้องเตรียมความพร้อมอะไรของร่างกายเราก่อน
ก็เตรียมความพร้อมคือวอร์มร่างกายก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคือไอ้ร่างกายเพราะเราไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน
ใช่
ใช่เพราะหนึ่งเรามาถึงเราต้องวอร์มร่างกายแล้วก็ไปเรื่อยๆไม่รีบนะครับ
อ๋อ อ๋อคือหนูมาถึงยิมปุ๊บเนี่ยคุณครูก็จะสอนให้หนูวอร์มร่างกายคุณครูจะบอกให้หนูแบบว่า
ครับ
up and down อย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็เสร็จทีนี้ปุ๊บวอร์มร่างกายเรียบร้อยแล้วเราทำอะไรต่อคะ
ก็เรียน basic พื้นฐาน basic พื้นฐานครับ
อ๋อหนูจะได้ใส่นวมด้วยไหม
ใส่ครับ
เอ้ยดีใจดีใจ
ก็ได้ใส่เรียนทุกอย่างเหมือนที่ว่าชกมวยอาชีพแหละแต่ว่าเราคือหนึ่งเราไม่ได้
อ๋อ
หนักเหมือนที่ว่ามวยกับมวยเหมือนมวยอาชีพครับเราคือมาเรียนพื้นฐานก่อนครับ
อ๋อค่ะ ค่ะหนูจะถามว่าถ้าเนี่ยเหมือนเราออกกำลังกายปกติเหมือนหนูคิดว่าถ้ามาชกมวยอย่างเงี้ยเหมือนหนูแบบแรงที่หนูแบบว่าเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
หนูว่าหนูกลับไปหนูต้องโอดครวญแน่ๆมีวิธีการมีวิธีแก้หรือว่ามีวิธีบรรเทายังไงบ้าง
คือผมจะบอกว่าถ้าว่ามาเรียนได้2-3 วันมันจะเมื่อยก่อนนะครับเพราะหนึ่งเราไม่เคยออกกำลังกายมา
ค่ะ ค่ะ
มันจะปวดเมื่อย
อยู่แล้ว
ถ้าคุณอยากจะต่อยเนี่ยถ้าคุณมาออกติดต่อกัน
อ่า
มันก็หายไปเองครับ
แล้วทีนี้ครูมีเทคนิคไหมว่าแบบว่าสมมติหนูเกิดอาการแล้วครูหนูไม่ไหวแล้วหนูปวดหนูเมื่อยหนูมาเรียนไม่ได้หนูไม่ไหวหนูไม่มีแรง
ข้อแก้คือว่า
ครูมี
แก้มาที่ยิมก็ได้ครับมา warm up ก็ได้ถ้าไม่ไหวแล้วมา
อ๋อ
warm up มา warm up warm down ชกลมไป
ให้อยู่ในบรรยากาศแต่ว่าอย่าหยุดไปเลย
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนพอหยุดไปคุณมาเรียนใหม่อีกคุณก็เมื่อยอีกต้องติดต่อไป
ถ้าอย่างนั้นอันนี้หนูสมมุติว่าเนี่ยหนูคุณครูบอกหนูเรียบร้อยแล้วว่าหนูต้องเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเราต้องมีพื้นฐานนี่หนูพร้อมแล้วหนูไปชกได้เลยไหม
ไม่ได้ครับคุณต้องไปเปลี่ยนชุดใส่กางเกงขาสั้นหรือว่าใส่กางเกงขายาวก็ได้
ขายาวที่มัน คือกางเกงยีนนี่ไม่สามารถได้
ใช่ครับเพราะเวลาคุณจะยกเตะมันจะไม่คล่องแคล่ว
อ๋อ มัน <laughs> ไม่ได้โอเคคุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวดิฉันเนี่ยต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
ไม่มวยไทย จระเข้ฟาดหาง เทพกวาดล้านหนุมานถวายแหวนมนโพนังแทนหากห่วงไอลา ไม่มวยไทย จระเข้ฟาดหาง สอดใส่มาลาบาทาลูกผักมอนยันหลักและสีบทยา
ทุกวันนี้ผมว่าเหมือนที่กรุงเทพคนเปิดยิมมวยเกิดมากผมเป็นเจ้าแรกสุดเลยที่ผมทำยิมมวย ฟิตเนสอะไรมียิมมวยหมด มันแล้วแต่ที่ว่าแต่ละยิมเขา มีครูฝึกเป็นมวยอาชีพไหม บางที่เขาเอาครูพละไปสอน คำว่าครูพละไปสอนมันถ่ายเทให้กับความคนที่มาเรียนมวยไม่เหมือนกับคนเป็นมวยอาชีพมากกว่า จริงๆแล้วประโยชน์ของการเรียนมวยนะ ผมพูดได้เลย ว่าการเรียนมวยกีฬามวยเนี่ย ได้มากกว่ากีฬาอื่นทุกประเภทหนึ่งเรียนมวยแล้ว เป้าหมายที่ผู้หญิงอยากมาเรียนหนึ่งอยากลดน้ำหนัก ฟิต firm แข็งแรงกำลังวิชาได้หมดการป้องกันตัวอะไรได้หมดนี่คือทำประโยชน์มันแล้วแต่ของแต่ละบุคคลที่เขาอยากเรียนคุณอยากมาเรียนเล่นได้หนึ่งในความสนุกไหมสองคุณอยากมาเรียนอยากเป็นอาชีพไหมได้คุณอยากมาเรียนเพื่อการลดน้ำหนัก คุณอยากมาเรียนแล้วมันฟิต firm อยากเรียนผมอยากได้กำลังอยากได้อะไรเยอะๆยิมมวยได้ทุกอย่างครับคุณอยากคิดว่ามาเรียนมวยแล้วมันกลัวเจ็บ คุณมาเรียนมวยแล้วครับผมว่าดีเด็กๆมาเรียนมวยหนึ่งการ เพื่อความแข็งแรงการป้องกันตัว มันดีมากๆผู้ใหญ่โตขึ้นมาอาจจะเล่นได้กับร่างกายเรา ดีกว่าวันๆเราหมอนัดปลายเดือนหมอนัดกลางเดือนหมอนัดคุณทำงานมาได้เกินไปหาหมอหมดสุขภาพเรียนมวยดีที่สุดแล้วทุกวันนี้ผมว่าการเรียนมวยผมอยากให้คนชาวหาดใหญ่ทุกคนที่ว่าโอกาสมีมาแล้ว เราลองเข้ามาดูแล้วก็ผมว่าลองมาสัมผัสกับยิมมวยนี่ดูเป็นยังไงบ้างผมว่าต้องติดใจแน่นอนครับผม
ลองซ้ายมาพันมือก่อนครับ
มาแล้วมาแล้ว ค่ะนั่งไหน
ตรงนี้นะครับ
โอเค
มานั่งด้วยกันเลย
อันนี้
เอามือแข็งๆครับ
แข็งแข็ง
ครับ ป้องกันครับเวลาเราต่อยข้อมือจะไม่ตลอกแล้วก็จะไม่เคล็ด
อ๋อหนูนึกว่า แค่ใส่นวมอย่างเดียวมันก็แบบ
ไม่ครับมัน
พอแล้ว
ตรงนี้มันจะตลอกได้ครับเวลาเราต่อยเป้า
อ๋อ ค่ะ
เราต้องป้องกันไอ้ของด้วย กำครับ
กำค่ะ
แน่นมองนะครับ
ได้ค่ะ
แบออก โอเค
ชัดเจนมาก
ได้ไหมครับ
โอเค
ไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทยเราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย
คุณคะตอนนี้อยู่บนเวทีมวยแล้วนะคะเดี๋ยวจะมา ชกกับคุณครู
โอเคครับพร้อมยังคือเข้าแถวเลยสองคนทบทวนดูก่อนนะครับ
ค่ะ
การมวยเปรียบไว้เท้าอยู่ไงคุณซ้ายต่อยซ้าย ปั๊บดีต่อยซ้ายปั๊บดีต่อยขวาปั๊บดีต่อยขวาปึ๊บดีใส่ได้เว้ยต่อยซ้ายขวาปั๊บปั๊บดี ฮุกซ้าย ฮุกเมื่อกี้นี่ฮุกขวาปั๊บดีฮุกซ้าย ปั๊บฮุกขวาปั๊บดีต่อขวา แทงต่อยซ้าย ปั๊บดีต่อยขวาปึ๊บต่อยหนึ่งสองโชะโชะดีฮุกซ้ายปึ๊บฮุกขวาโชะศอกขวาปึ๊บศอกซ้ายปึ๊บศอกขวา แทง
เดี๋ยวนะเจ็บว่ะ
เออ
อ่ะ
เตะขวา ปั๊บกลับไป yes sir man
เร็วอีกนิดนึง
หนึ่งสอง ปึ๊บซ้ายขวาปั๊บปั๊บต่อยขวาปั๊บศอกขวาปึ๊บศอกขวาแทง นี่โยกหน่อยโยกหน่อย ปัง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 ดีมากอุ้ยโอเคครับมาบอกก่อนวันแรกมาเรียนวันแรก
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะก็เหนื่อย ได้กันไปพอสมควรสำหรับความรู้ในเรื่องของการชกมวยของเราวันนี้นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูอ้วนมากๆขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกค่ะแต่ตกใจอ่ะคุณครู
เขาไม่เสียงดังแบบนี้ผมมาติดนิสัยแล้วแต่ว่าพอเรียนไปเรื่อยๆจะได้รู้เองว่าครูว่าเป็นยังไง
สนุกแต่สนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้นะคะได้รู้จักวิธีการ เตรียมตัวในตั้งแต่ก่อนจะชกมวยจนไปถึงท่าทางในเรื่องของการชกที่ถูกต้องนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นความรู้แล้วก็ถ้าเรามาออกกำลังกายแบบนี้อย่างต่อเนื่องก็จะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงหุ่นดี
ครับครับ
fit and firm เดี๋ยวเราจะต้องลงไป warm down ข้างล่างกันอีกนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ลากันไปพร้อมกันเลยแล้วกันเนาะกับคุณครูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ